ก็ วันนี้ก็ได้ไป3-4ตัวแล้วครับนี่ กับคันเบ็ด เอามา4คันครับ ห้าคัน6คันครับเนี่ย แล้วก็ตกในคลอง เราจะพาไปดูปลาครับ ทางก็ค่อยๆค่อยๆลงนะ ทางมันชันอยู่ลื่นจะตกน้ำ ครับ ปลาตะเพียน นี่ ครับตัวใหญ่ๆเลย ตัวนี้ใหญ่สุดครับ นี่ ตัวนี้3ตัวครับ ใช้เวลาแค่คุ้มครับ2ชั่วโมง ก็จะผ่านไป1ชั่วโมงครับเหลือชั่วโมงนึงจะกลับบ้านละ นี่ก็จะมืดแล้วครับนี่ ตอนนั้นมันตกตรงนู้นครับนู่นนะ อันนี้ปลามาขึ้นช่วงนี้ครับเนี่ย นะ ดูจังหวะมันขึ้นนะครับมันขึ้นเต็มหมดเลย ก็เลยย้ายมาตกฝั่งนี้ครับ มันใกล้บ้านดินี่ ก็ไม่มีอะไรมากครับคันนี้นะผมใส่ทุ่นไว้น่ะ เห็นไหมน่ะ ผมใส่ทุ่นนะครับทุ่นจิ๋วมากเลย เป็นทุ่นตกปลาหมอ เวลามันกินมันก็จะตอดให้ผมรู้เรื่องตรงนั้นเป็นหลุมนะคันนี้เพิ่งตีเมื่อกี้เอง ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ กับคลองปากชวดนะครับ ก็คลองนี้ก็สวายยี่สกก็โดนไปหลายตัวแล้วครับ แค่นี้เอาละครับอันนี้เอาละ